พูดว่าตนทำอาหารอร่อย แต่อาหารที่ทำออกมาทั้งไม่น่ากินทั้งไม่อร่อย เอาข้าไปปลูกแปลงหัวไชเท้า พูดว่ารดน้ำหน่อย แล้วตากแดดหน่อย ก็จะได้โตเร็วๆ จะมีเด็กน้อยหลายคนโผล่มา เป็นเพื่อนเล่นข้า พูดว่าจะเลี้ยงข้าวหานกวงจิน สุดท้ายก็ไปไม่จ่ายเงิน คนที่จ่ายเงินเป็นหานกวงจิน อาจเป็นเพราะตอนนั้นข้ายังเล็ก มีหลายเรื่องที่จำไม่ครบ แต่ข้ามั่นใจข้าเคยแซ่เวิน
เจ้าแซ่เวินเจ้าไม่ได้แซ่หลานเหรอหลานซือจุยหลานเยี่ยนฮะอาเยี่ยน
ผู้อาวุโสเว่ยข้า ข้าคืออาเยี่ยน
อาเยี่ยนตายไปแล้วไม่ใช่หรือไงตอนนั้นเขาอยู่ล้วนจ้างกังคนเดียวหลานจ้านหรือว่าเจ้า
ใช่เรื่องนี้ข้าไม่เคยได้บอกเจ้า
ผู้อาวุโสเว่ยข้าคิดถึงท่านมาก
No, I will never let you go. All the ones will make me fold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it to me, we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, Apollo.